สรุปองค์ความรู้จากการพัฒนาสมรรถนะครูอาชีวศึกษา โดยการฝึกประสบการณ์ ร่วมกับสถานประกอบการ โดยนายณรงค์ศักดิ์พันคง ตำแหน่งพนักงานราชการ สังกัดวิทยาลัยเทคนิคอุตสาหกรรมยานยนต์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้ารับการฝึกประสบการณ์ ณ บริษัทใช้ใจทำจำกัด ปฏิบัติงานตำแหน่ง ช่างเคาะตัวถังรถยนต์ ระหว่างวันที่ 17 มีนาคม ถึง 2 เมษายน 2568 รวมระยะเวลาการฝึกประสบการณ์ 15 วัน จากการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ร่วมกับสถานประกอบการ ณ บริษัทใช้ใจทำจำกัด ได้เรียนรู้ทางด้านเทคโนโลยี ในงานซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ ทั้งการวางแผนการปฏิบัติงาน เรียนรู้ในด้านต่างๆ ทั้งด้านเทคนิค ด้านการปฏิบัติงาน การปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมงานในสถานประกอบการ รวมไปถึงวิธีการนำเสนองาน ทั้งการสื่อสาร รวมถึงการพัฒนากระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบ 1. ด้านความรู้ ได้แสดงความรู้ความสามารถในด้านงานซ่อมทูถังและสีรถยนต์ และยังได้เรียนรู้ระบบต่างๆ ในสถานประกอบการที่ได้มาตรฐาน และยังได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ เกี่ยวกับวิชาชีพช่างซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ 2. ด้านทักษะ ได้มีการพัฒนาประสบการณ์วิชาชีพอย่างต่อเนื่องในระยะเวลาที่ฝึกประสบการณ์ ทั้งในด้านเทคโนโลยี และเทคนิคการปฏิบัติงานในระบบต่างๆ ในงานซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ ได้ลงมือจริง ฝึกปฏิบัติจริง จนเกิดทักษะที่เชี่ยวชาญ จนสามารถนำองค์ความรู้ไปถ่ายทอดให้กับผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ 3. ด้านเจตคติ ระหว่างฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการ ครูฝึกและครูพี่เลี้ยง มีความรู้และความสามารถในการถ่ายทอดความรู้และทักษะในงานซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ ให้กับผู้ฝึกประสบการณ์ อย่างเต็มความสามารถ และมีเจตคติที่ดีต่อผู้ฝึกประสบการณ์ 4. คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผู้เข้ารับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ จากสถานประกอบการ ได้พัฒนาความรู้และทักษะในด้านงานซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ จากสถานประกอบการที่ได้มาตรฐาน แนวทางและกระบวนการในการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ผู้เรียน ผู้เข้าฝึกประสบการณ์ ได้นำความรู้จากสถานประกอบการ ทางด้านความรู้ ด้านทักษะ ถ่ายทอดให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้ในการใช้เทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่มีในสถานประกอบการ และรวมไปถึงข้อมูลทางเทคนิคในการปฏิบัติงาน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ก่อนออกฝึกอาชีพในสถานประกอบการ 5. ผลลัพธ์ที่คาดว่าจะเกิดกับผู้เรียน ผู้ฝึกประสบการณ์จากสถานประกอบการ สามารถถ่ายทอดความรู้และทักษะให้กับผู้เรียนได้แล้วนั้น ผู้เรียนจะได้รับประสบการณ์ และสามารถนำไปใช้ในสถานประกอบการ ในการฝึกอาชีพในสถานประกอบการได้แก่ การฝึกแก้ไขปัญหา คิด วิเคราะห์ ออกแบบ และลงมือปฏิบัติจริงในกระบวนการต่างๆ ด้วยตัวผู้เรียนเอง 6. แนวทาง กระบวนการในการขยายผลกับเครือข่าย เพื่อนร่วมงานหรือครูในสถานศึกษา ผู้ฝึกประสบการณ์จากสถานประกอบการ ได้นำองค์ความรู้และทักษะด้านต่างๆ มาถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้กับครูในสถานศึกษา และนอกสถานศึกษา รวมถึงประชาชนบุคคลทั่วไป ที่ให้ความสนใจในด้านงานซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียน 7. การเรียนรู้ที่ได้จากการทดสอบสมรรถนะบุคคล ตามมาตรฐานอาชีพ ผู้ฝึกประสบการณ์จากสถานประกอบการ ได้นำความรู้และทักษะจากสถานประกอบการ เข้ารับการทดสอบมาตรฐานวิชาชีพ ในสาขางาน ซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ ตามสาขาอาชีพที่กำหนด อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามมาตรฐาน 8. ปัญหาและอุปสรรค และข้อเสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหา ในปัจจุบันเทคโนโลยีในงานซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ มีมาตรฐานและทันสมัยทำให้สถานศึกษายังคงขาดเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เป็นปัจจุบัน ทั้งเครื่องมือและอุปกรณ์ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และเนื้อหาหลักสูตรที่ทันสมัย ต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านอุตสาหกรรมงานซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ในระดับสากล ข้อเสนอแนะ แนวทางการแก้ไขปัญหา ให้สถานศึกษาส่งเสริมบุคลากร ให้มีความรู้ ความสามารถ ทางด้านวิชาชีพตัวถังและสีรถยนต์เพิ่มมากขึ้น และส่งเสริมเครือข่ายความร่วมมือกับสถานประกอบการที่มีมาตรฐานและทันสมัย เพื่อพัฒนาองค์ความรู้เฉพาะด้านของบุคลากรในสถานศึกษา และพัฒนาหลักสูตรร่วมกับสถานประกอบการ เพื่อให้ผู้เรียนมีความพร้อมทางด้านความรู้และทักษะเพื่อก้าวสู่ระดับสากลต่อไป ข้อดีของครูที่เข้ารับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ร่วมกับสถานประกอบการ การที่ครูอาชีวศึกษาได้เข้าร่วมฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการจริง นับเป็นแนวทางที่สำคัญในการพัฒนาครูให้มีความรู้ ความเข้าใจ และทักษะที่ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานในยุคปัจจุบันและอนาคต